ジャックさん。
คุณแจ็ค
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
姿が見えないんだけど。
ฉันไม่เห็นเธอเลยนะ
誰かに見つかるかもしれないと思うと恐ろしくて。
แต่ว่าฉันกลัวว่าจะมีใครมาเห็นฉันนะสิ
ここには僕たちの他に誰もいないよ。
ที่นี่ไม่มีใครนอกจากพวกเรานะ
大丈夫だから
ไม่ต้องห่วงหรอกนะออกมาได้แล้วล่ะ
隠れてないで出てきて。
อ่ะ
はい。
อ่ะ
大切な話があるというお手紙をいただいたのですが。
เห็นในจดหมายเขียนว่ามีเรื่องสำคัญที่อยากจะพูดนี่
うん。来てくれてありがとう。
ขอบคุณนะที่มาหาน่ะ
それで、
แล้ว
お話というのは。
เรื่องที่อยากจะคุยนี่
僕は覚悟を決めたんだ。
ผม
もうこれ以上、曖昧な態度を取るのはやめようと思う。
ตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะ ไม่ต้องรั้งอะไรกันแล้ว
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
僕は君が好きだ。
ผมชอบเธอนะ
まあ、嬉しいですわ。私もジャックさんが好きですわよ。
อ๋อ อย่างนี้เลยแหละ ฉันเองก็รู้สึกเหมือนกันเลย
え、
เอ๊ะ
本当？
จริงเหรอ อืม ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ ดีจังเลย ราบรื่นกว่าที่คิดไปอีกเนี่ย
じゃあ、
ถ้างั้น
付き合ってもらえるかな？
ช่วยคงผมได้หรือเปล่าล่ะ
ええ、
เอ๊ะ
喜んで。
ยินดีเลย
っていえいえ
เดี๋ยว
いえいえ、こんなうまい話があるわけありませんわ。
เรื่องแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ไงกันเล่า
え？
เอ๊ะ <laughs> What?
私にこんな幸運が転がり込むなんて太陽が西から昇ってもありえませんわ。何かの罠に決まってますわ。
เหมือนกับที่แบบว่าพระอาทิตย์อยู่ๆนี่ก็ขึ้นจากทางตะวันตกอย่างนั้นน่ะ นี่มันต้องเรื่องแก้อะไรกันแน่เลย
わかりましたわ。私を油断させたところで契約書にサインさせるという作戦ですわね。
อ๋อ รู้แล้ว นายพยายามจะหลอกฉันให้แบบว่าเซ็นสัญญาอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
あ、
ฮะ
いや、違うから。
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
きっと私は高級羽毛布団を買わされてしまうのですわ。もしくは開運の壺、掛け軸。
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรชอบ ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรชอบเสียงคุณอาซามิโอ้โหหรือว่าจริงๆแล้วนายพยายามจะขายผ้าที่ราคาแพงๆให้ฉันหรือว่าจะเป็นหม้อเนี่ยหรือว่าจะเป็นที่ทาสี
ちょっと落ち着こう。
เดี๋ยวใจเย็นลงก่อนนะ
そして法外な代金を支払えなかった私はいけないお店に連れて行かれて、ついには。
อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหมดแล้วสมองเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นก่อนนะเจ้ากูเองก็ใจเย็นเหมือนกันเดี๋ยวกูพักหายใจก่อนแต่ฉันตอนนี้นี่ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพพร้อมที่แบบว่าจะใช้จ่ายอะไรด้วยนี่หมายความว่านี่ฉันอาจจะกลายเป็นแบบว่าคนยากจนก็ได้นะ
<laughs>
ซินเดอเรลล่านี่จินตนาการอะไรเวอร์เกินไปแล้วนี่ แต่เธอมันจะยอมคิดอะไรที่แง่ลบเสมอเลย ก็ช่วยไม่ได้นะแต่
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
君が心配するようなことはないから。僕がそんなことする人間に見える？
เธอมักจะคิดอะไรที่แง่ลบแบบนั้นเสมอเลยนะ คิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นเหรอ เอ๊ะ
いえ、
เออ
そんなことは。
เรื่องแบบ คือ เออ
すみませんでした。
ขอโทษด้วยค่ะ
あまりにも信じられなくて、
ก็แค่ไม่อยากจะเชื่อในหูตัวเองเท่าไหร่น่ะ
ジャックさんに失礼なことを言ってしまいましたわね。
ก็เลยแบบว่าตอบสนองไปอะไรแบบนั้นน่ะ
こんなみすぼらしい不法侵入者の私にもいつも優しく接してくださったのに、恩をあだで返してしまいましたわ。
กับคนที่แบบว่าแทบจะไม่ได้เข้าเรียนโรงเรียน สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนอย่างเป็นทางการนี่ยังใจดีในขนาดนี้นี่ แต่ฉันกลับตอบแทนใน ทางที่แย่ที่สุดให้แทนซะงั้น
ううん、誤解が解けたならそれでいいんだ。
ตราบใดที่ ยอมฟังผมแค่นั้นก็โอเคแล้วล่ะ
ですが、
แต่ว่า
やはり納得できませんわ。
ยังไงฉันก็ยังไม่เข้าใจ
ジャックさんが私なんかに告白してくださるなんて。
ว่าทำไม คนอย่างแจ็คถึงมาสารภาพรักคนอย่างฉันเนี่ย
みすぼらしくてネガティブなこんな人間が誰かに好いてもらえるわけがありませんわ。
ฉันเป็นคนที่แบบว่าทั้งน่าสมเพชแถมคิดแง่ลบแถมยังไม่คู่ควรอีกต่างหาก
シンデレラはみすぼらしくなんかないし、ネガティブなところだって嫌いじゃないよ。
เรื่องแบบนั้นน่ะไม่ เรื่องแบบนั้นน่ะไม่จริงหรอกนะ อีกอย่างหนึ่งน่ะผมก็ไม่ว่าอะไรนะความคิดแง่ลบของเธอน่ะ
言っておくけど、僕は同情なんかで君に会いに行っていたわけじゃないからね。
แค่ขอพูดให้ชัดเจนแล้วกันนะ คนที่ขอร้องให้มาพบกันนี่เพื่อแบบว่า
好きだから会いに行っていただけだよ。
บอกความใจดีอะไรในหัวตัวผมหรอกนะ
でも。
แต่ว่า
シンデレラは大変な境遇にいても、いつもけなげに頑張っていて、見ているだけで勇気づけられるんだ。
ซินเดอเรลล่าน่ะถึงแม้ว่าทุกอย่างจะลำบากขึ้นแต่ว่าก็พยายามสุดความสามารถนั่นแหละคือสิ่งที่ผมยอมรับจริงๆ
ベタかもしれないけど、野に咲く可憐な花みたいな。
เหมือนกับดอกไม้ที่เบ่งบานในทะเลทรายเลย โอ้ย
花に例えてもらうなんて初めてですわ。
เออ เรียกฉันแบบนั้นนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
<laughs> 僕も
ผมก็ด้วย
女の子を花に例えるなんて初めてだよ。結構照れるな。
ได้พูดกับผู้หญิงแบบนี้เองก็ครั้งแรกเหมือนกันแหละก็แบบออกจะเขินนิดหน่อยนะ อ้าวเราจะร้องไห้แล้ว เอ๊ะ
泣いてるの？
ร้องไห้เหรอ
だって
ก็แบบ
嬉しすぎて、こんな幸せが私に訪れるわけなんてないのに。
ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากอะที่เลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับฉัน
きっと夢なんですわ。本当の私は灰の山の中で眠っているに決まってますわ。
ต้องเป็นความฝันแน่ๆเลย ตอนนั้นเลยว่าตอนนี้นี่ฉันกำลังหลับอยู่ยอดภูเขาเอเวอเรสต์อยู่แน่ๆเลย
そんなに強くほっぺをつねるなんて
เออหยุดหยิกแก้มตัวเองได้แล้วนะพอแล้วนะ
やめなよ。顔の輪郭変わっちゃってるよ。
เดี๋ยวก็ได้เจ็บแก้มเอาดีหรอก
痛い
เออแสบจัง
よ。
โอ้หยิกแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เออไม่ใช่ความฝันหรอเนี่ย เออ
痛かったですわ。
เจ็บมากเลยละจ้ะ
やっぱり夢ではないんですのね。
งั้นก็ไม่ใช่ความฝันเหรอเนี่ย
でも、どうして私なんかが。
ทำไมถึงเป็นฉันล่ะ บอกได้เลยว่าเธอยังไม่ชินที่แบบว่าถูกปฏิบัติดีแบบนี้นะงั้นก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
もう一度言うよ。僕と付き合ってほしいんだ。
ผม ขอพูดอีกรอบนึงนะ ผมขอคบกับเธอ
これから僕と一緒に幸せな時を過ごしてくれると嬉しい。ダメかな。
แล้วก็จะทำให้พวกเราสองคนนั้นมีความสุข ไม่เอาเหรอ
ジャックさん。
แจ็ค
<laughs> 本当に物好きで、それ以上に本当に優しい方ですわね。
เป็นคนที่แปลกแต่ยังเป็นคนที่ใจดีอีกต่างหาก
私でよければ、喜んで。
ถ้าคิดแบบนั้นกับฉันจริงๆแล้วก็งั้นก็ขอฝากตัวด้วย ซินเดอเรลล่ากับฉันในที่สุดก็ออกเดทครั้งแรกของเราสักที แต่ว่าตอนนี้ที่พวกเราทำก็แค่เดินรอบแคมป์เฉยๆเนี่ย ผมน่าจะหาอะไรที่แบบว่าพวกเราสองคนนี่น่าจะทำอะไรสนุกๆกันได้นะ
<laughs>
シンデレラが楽しそうでよかった。でもせっかくのデートなのに散歩するだけで本当に良かったの？
ซินเดอเรลล่านี่ดูเหมือนว่าจะ happy ดีนะ แต่ว่าอุตส่าห์ออกมาเดทกันทั้งทีนี่ออกมาเดินอย่างเดียวจะดีเหรอ
ええ、
อ่า
だって私がリクエストしたことですもの。
ก็แต่ว่าเป็นเรื่องที่ฉันขอเองเลยนี่นา
ジャックさんは私に気を使ってプレゼントや食事をご馳走してくれようとしましたわよね。
ในแววตาที่เปล่งประกายของนายนี่กำลังบอกฉันเลยว่าอยากจะแบบว่าพาฉันไปที่ร้านอาหารที่แบบหรูๆน่ะ
だけど、それでは対等ではありませんもの。
แต่ว่าแบบนั้นนี่ก็คงไม่แฟร์เท่าไหร่น่ะ
彼氏なんだから、それくらい
เติมผมเป็นแฟนเธอนี่นะก็ไม่คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรนี่
甘えてくれてもいいと思うけどな。
ありがとうございます。
ขอบคุณมากนะ
でも、これは私のけじめですから。
แต่ว่าแค่นี้น่ะ
もう少し見守っていてくださいね。
ฉันต้องการแค่นี้จริงๆนะ ฉันดีใจมากเลยนะที่เธอแบบว่ามาด้วยน่ะ
それに、
แถมอีกอย่างหนึ่ง
お金のかからないところでは、十分に甘えさせてもらってますわ。
เธอยังทำได้ตั้งเยอะแยะโดยที่แบบว่าไม่ต้องจ่ายเงินน่ะ
え？
เอ๊ะ
何かしたっけ？
ผมทำอะไรเหรอ
あら、
เอาน่ะ
無自覚ですのね。
ไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย
さっきからさりげなく車道側を歩いてくださってるじゃありませんか。
ก็แบบว่าก่อนหน้านี้น่ะนายน่ะคอยทำหน้าที่คุ้มกันฉันตลอดเลยนะ
歩調も合わせてくださってますし、レディーとして扱っていただけてとっても嬉しいですわ。
แถมยังเดินอยู่ในจังหวะที่แบบว่าสมบูรณ์แบบอีกด้วยนะ
紳士ですのね。
เป็นสุภาพบุรุษที่แบบว่าคอยดูแลสุภาพสตรีเป็นอย่างดีในแบบตัวอย่างเลยแหละ
紳士だなんて。
แต่ผมไม่ได้สุภาพบุรุษนะ
でも、シンデレラが喜んでくれたなら。
แต่ก็ดีแล้วที่ซินเดอเรลล่ามีความสุขน่ะ
私、最近気がつきましたの。
แม้จะเวลาสั้นๆเอง
ジャックさんと一緒にいるだけで世界が輝いて見えますのよ。
แต่ว่าโลกใบนี้น่ะดูเจิดจรัสมากเลยนะ อยู่ที่มีนายอยู่ข้างฉันน่ะ
あなたのおかげで、
ต้องขอบคุณนายเลยนะ
これまでは灰色だった景色がキラキラした素晴らしいものに変わりましたわ。
ที่แบบว่าคอยให้ฉันได้เห็นแสงสว่างแบบนี้น่ะ
まるでジャックさんは私の魔法使いですわね。
แบบอย่างกับว่าแจ็คน่ะ คุณแจ็คน่ะเป็นจอมเวทของฉันเลยน่ะ
<laughs>
<laughs>
魔法使いか。
จอมผู้ใช้เวทงั้นเหรอ รอยแก้มผมนี่แดงแป๊ดเลยนะเนี่ย บางทีผมอาจจะพิเศษสำหรับเธอจริง
あ
เพราะ
ん？どうかした？
อะไรเหรอ
ああ、いえ、
เออเปล่า
何でもありませんわ。
ไม่มีอะไร เธอบอกว่าไม่มีอะไร แต่ว่าฉันเห็นเธอมองไปที่ตรงนั้นแล้วนะ อ้อ มีคนรักที่เขาจับมือกันอยู่นี่นะ บางทีน่าจะลองกันหน่อยแล้วกัน
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
ひょっとして手をつなぎたいの？
แบบว่าอยากจะจับมือกันไหม เออ
それは、その。
แต่ว่านั่น
おっしゃる通りですわ。
เออใช่ค่ะ
はしたないと思われるかもしれませんけど、手をつないで歩けたら。
อาจจะดูแบบว่าเด็กขี้ขอไปหน่อยนะ แต่ว่าฉันอยากจะจับมือกันไปเดินไปนะคะ
奇遇だね。
แหมบังเอิญจังเลยนะ
僕もちょっと羨ましいなって思ってたから。
ผมเองก็คิดเหมือนกันเลย
本当に？
อะจริงเหรอ
手、
งั้น
つなごうか。
จับมือกัน
はい。
เดี๋ยว เขาจับมือ เดี๋ยว เธอจับ เธอนี่กอดแขนเขาเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอีกเลเวลหนึ่งแล้วนะน่ะ โอ้โห แต่ โอ้โห น่ารักอ่ะ โอ้ย คุณอัศมีบันไซ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กอดแขนแทนที่จะจับมือกันเลยเหรอเนี่ย แต่ว้าว มีความสุขจริงๆเลย
すごいですわ。
ได้ไปเลย
こうしているとジャックさんの体温を近くに感じてドキドキしますわ。
ความอบอุ่นจากแขนของนายน่าทำให้ใจฉันเต้นแรงจริงเลย
僕も結構ドキドキしてる。
ผมเองก็ใจเต้นเหมือนกันนะ
<laughs> 一緒ですわね。
ก็เหมือนกันเลยสินะ
うん、一緒だね。
นั่นสินะ ไม่เคยเห็นซินเดอเรลล่ายิ้มเจิดจรัสแบบนี้มากขนาดนี้เลยเนี่ย ถือว่าเดทแรกสำเร็จในตำราของฉันเลยเนี่ย ทุกอย่างไปตามแผน
シンデレラ、今日はありがとう。
ซินเดอเรลล่า
すごく楽しかったよ。
ขอบคุณมากเลยนะสำหรับวันนี้น่ะ ผมสนุกมากเลยแหละ
私もですわ。
ฉันเองก็เหมือนกันแหละค่ะ
エスコートしていただけてとても嬉しかったですわ。
เธอนี่เป็นคนคุ้มกันที่เหมาะจริงๆเลยแหละ
エスコートなんて立派なものじゃなかったけどね。でも、
เรื่องคุ้มกันนี่ผมไม่ได้ทำอะไรมากแล้วนะ
君に満足してもらえたなら
แต่ว่า
何よりだよ。
ถ้าเกิดเธอรู้สึกปลอดภัยแค่นั้นแหละที่สำคัญ
じゃあ、今日はもう帰ろうか。
ถ้างั้น
家まで送っていくよ、シンデレラ。
ทำไมพวกเราไม่กลับบ้านเลยล่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งนะ
え、
เอ๊ะ
家ですか？
บ้านเหรอ
うん。もう暗くなっちゃったし、
ข้างนอกมันก็มืดแล้วนะ
女の子を一人で帰すわけにはいかないからね。
ปล่อยให้เธอเดินกลับบ้านเองไม่ได้หรอกนะ
大丈夫ですわ。
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
私の俊足をもってすればどんな危険も振り切れますから。
ด้วยความเร็วของฉันแล้วนะ ฉันสามารถหลบหลีกอันตรายได้ค่ะ
だけど。
แต่ว่า
そもそも私のようなみすぼらしい娘なんか不審者だって見向きもしないに決まってますわ。
แต่อีกอย่างหนึ่งไม่มีใครที่แต่ว่าพยายามจะโจมตีเด็กสาวที่แต่ว่าน่าสมเพชอย่างฉันหรอกนะ
みすぼらしいなんて。シンデレラが自分のことをそこまで卑下すると、僕まで悲しくなっちゃうな。
เด็กสาวที่น่าสมเพชงั้นเหรอ พอเธอพูดเดล่าพอเธอพูดอย่างนั้นออกมานี่มันทำให้ผมรู้สึกเศร้านะ
あ、
อ๋อ
申し訳ありません。
ขอประทานโทษด้วยค่ะ
ついいつもの癖でネガティブに。
แต่ว่าเรื่องคิดแง่ลบนี่มันเป็นพฤติกรรมไปแล้วน่ะ
君のネガティブなところは嫌いじゃないよ。
แต่ก็ไม่ได้เกลียดเรื่องความคิดแง่ลบของเธอหรอกนะ
きっとすごく慎重な証拠だよね。だけど、あんまり自分を悪く言う必要はないよ。
เธอน่าระแวงยิ่งกว่าอะไรนะ แต่ว่าเธอไม่ต้องแบบว่าฝืนตัวเองก็ได้
はい。
ค่ะ
ですがやはり送っていただくのは困りますわ。
แต่อย่างว่าแหละ ส่งฉันกลับบ้านไปนี่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะ นะเดินส่งกลับบ้านเนี่ยมันยุ่งยากงั้นเหรอเนี่ยเธอจะเป็นห่วงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ねえ、
นี่
シンデレラ。
เดล่า
君、隠し事してない？
เธอมีเรื่องปิดบังอยู่ใช่ไหม โอเคมาเฉยเดี๋ยว
どうしても言いたくないことなら言わなくていいけど、
ไม่ต้องบอกผมก็ได้นะถ้าเกิดไม่ต้องการน่ะ
できれば僕はシンデレラのことをもっと知りたいんだ。
แต่ผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดนี่เราควรจะเริ่มความสัมพันธ์อย่างตรงๆไปตรงๆมาสักทีน่ะ
もしも何か困っているなら、
ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้
もっと僕を頼ってほしい。
ถ้างั้นก็บอกผมก็ได้นะ
それとも、
ว่า
僕じゃ君の力にはなれない？
เป็นอะไรที่แบบว่าผมไม่สามารถช่วยได้งั้นเหรอ
いえ、
เออ
すみません。
ขอประทานโทษค่ะ
どうしても言い出しづらくて。
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดยังไงดีนะแต่ว่า
でも、確かに隠し事はよくありませんわ。
นั่นสินะคะควรจะซื่อตรงจะดีกว่า
実は、
แล้ว
私の家はなくなってしまいましたの。
ฉันเสียบ้านไปแล้วนะคะ อืม
え？
เอ๊ะ
じゃあ今はどこに住んでるの？
ถ้างั้นตอนนี้เธออาศัยอยู่ที่ไหนอะ
学校の倉庫に。雨風をしのげるので、なんとかなっていますわ。
ในห้องเก็บของ ในตึกห้องเก็บของที่ถูกที่ไม่ได้ใช้ที่โรงเรียนน่ะ ตั้งแต่ประถมแล้วมันก็ไปเป็นที่กบดานของฉันน่ะ โอ้ โน
そんな、それでもすごく大変なはずじゃないか。
จริงนะ แบบนั้นมันโหดร้ายเกินไปแล้วนะ
どうして言ってくれなかったの？
แล้วทำไมถึงไม่บอกผมเร็วกว่านี้ล่ะ
だって
ก็แบบ
恥ずかしいんですもの。
มันน่าอายนี่นะ
貧乏なだけでなく、今や私は家なき子ですわ。さすがにジャックさんに振られてしまうかもと思って。
นอกจากฉันยังจนไม่พอแล้วนี่แถมตอนนี้ฉันก็ยังเป็นคนไร้บ้านอีกอ่ะฉันกลัวว่าเธอคงจะไม่ชอบฉันอีกต่อแล้วล่ะ
僕がそんなことでシンデレラを嫌うわけないじゃないか。
เรื่องแบบนั้นน่ะมันทำให้ผมหยุดรักเธอไม่ได้หรอกนะ อ้าวแล้ว เพลงนี้ก็มาอีกโหมึงต่อกันคอมโบเลยโห เรื่องใหญ่เนี่ยไม่รู้เลยว่าทำไงดี ถ้าเกิดผมทิ้งเธอไว้แล้วก็ ผมไม่ควรสมควรที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นแฟนของเธอเลยซ้ำ
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
一つ提案があるんだ。
ผมพอมีความคิดอยู่
提案？
僕の家に来ないか？
ทำไม ไม่มาที่บ้านผมเลยล่ะ
え？
เอ๊ะ
別に変な意味じゃないんだ。
ไม่ใช่ที่แปลกๆแบบนั้นนะ
でもシンデレラが困っているのを放っておくことなんてできない。
แต่แบบว่าผมปล่อยให้คุณซินเดอเรลล่าเป็นแบบนั้นไม่ได้น่ะ
うちには余ってる部屋もあるし、家族も細かいことを気にしないたちというか寛容だから、
พ่อแม่ผมมีห้องสำรองอยู่นะแถมพวกเขาก็ไม่ว่าอะไรด้วยนะ
君一人くらい住人が増えても問題ないよ。
พวกเขายินดีต้อนรับเสมอเลย เพราะงั้นนี่คือทำตัวตามสบายเหมือนบ้านเลยนะ
だからその
เพราะงั้น
シンデレラさえ良ければ。
ถ้าซินเดอเรลล่าไม่รังเกียจแล้วก็
お気持ちは嬉しいですわ。ですが、そこまでご迷惑をかけるわけにはいきませんわ。
ฉันยอมรับข้อเสนอนะ แต่ว่าฉันแบกรับแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
じゃあ僕も学校の倉庫に住むよ。
ถ้างั้นผมก็จะไปนอนที่ห้องเก็บของนั่นด้วย เอ๊ะ
いけませんわ。
ไม่ได้นะ
あなたまでそんな不便な生活をする必要なんてありませんわ。
จะปล่อยให้นายนี่มันนอนใช้ชีวิตแบบของฉันไม่ได้หรอกนะ
シンデレラだけが不便な生活をしていることの方が僕には耐えられない。だからせめて一緒に暮らす。
ผมปล่อยให้คุณซินเดอเรลล่านาทรมานแบบนั้นตัวเองไม่ได้หรอก เพราะนี่คือผมจะไปด้วย
そんな。
ไม่อาศัยอยู่ในห้องเก็บของแล้วเนี่ย มันแบบเป็น แต่ว่ามันก็แปลกๆ แต่ว่าก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวนะ ทำทุกอย่างเพื่อแฟน
僕が倉庫に押しかけるか、君がうちに来るか、その二択だよ。さあ、
ให้ผมไปนอนที่ห้องเก็บของด้วยหรือว่าเธอจะมานอนที่บ้านฉันน่ะ
どうする？
เธอจะเลือกอะไร
うん。仕方ありませんわ。
เธอไม่ได้นะ
そこまでおっしゃるなら、
ถ้าจะยืนกัดขนาดนั้นแล้วก็
一晩だけお世話になりますわ。
แค่คืนนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวฉันไปนอนที่บ้านเธอแล้วกัน
よかった。
ยังเลย เธอบอกว่าแค่คืนเดียว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต่อรองให้เธออยู่นานกว่านี้เองอ่ะ
結構強引ですのね。
แบบว่านายนี่มันพูดดื้อด้านจริงเลยนะ
君のためなら強引にだってなるよ。
ถ้าเพื่อเธอแล้วก็ดื้อด้านแค่นี้ผมก็ยอมน่ะ
シンデレラ、
ซินเดอเรลล่า
僕がもっと社会的に自立して一人前になったら一緒に住もう。
ถ้าพวกเราอายุมากพอแล้วก็มาใส่อยู่ด้วยกันเถอะนะ
約束だよ。
สาบานนะ
ジャックさん。
แจ็ค
大変なこともあるかもしれないけど、二人で支えていけばきっとなんとかなるよ。
เวลาที่ลำบากก็ต้องมาแล้วก็ไป แต่ว่าพวกเราสามารถก้าวข้ามด้วยกันได้นะ
プロポーズのようですわね。
เหมือนกับสารภาพรักเลยนะ
嬉しいですわ。
ฉันมีความสุข
私も約束しますわ。
ฉันน้อมรับสาบานเลย
あなたとずっと一緒にいると。
ตั้งแต่ตรงนี้พวกเราจะอาศัยอยู่ด้วยกัน ตลอดกาล